นี่นะครับมาแล้วนะครับ เครื่องมาแล้วนะฮะอยู่ข้างหลัง ว้าว
ทำไมเหมือนประมาณไม่ค่อยแบบว่าเป็นใจกับเราเลยอะ <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ กับช่วงตะลอนกับกายนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะครับ ที่หาดไม้ขาวนะครับภูเก็ตนะครับ ที่เราอยู่นี่ก็คือ Splash Beach Resort นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักของที่ตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่บอกเลยว่าโรงแรมนี้นะครับ อยู่ใกล้จุดไฮไลท์ของภูเก็ตจุดหนึ่งก็คือจุดที่เขาถ่ายเครื่องบินขึ้นลงนะครับ ตรงสนามบินภูเก็ตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าพักโรงแรมอื่นเนี่ยเขาจะมี พื้นที่ไกล แต่ตรงโรงแรมนี้จะอยู่ติดเลยออกด้านหลังโรงแรมก็จะสามารถไปถ่ายภาพกับเครื่องบินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าโรงแรมนี้เป็นยังไงนะครับ เราก็ในห้องเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยจ้าไป นี่นะครับ วันนี้เราพักอยู่ที่ห้อง หกเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ นี่จริงๆแล้วอ่ะโรงแรมนี้เหมือนเหมือนมันเป็นคอนโดจริงๆนะเขามีแบบว่ากระดิ่งด้วย นี่ นี่นะฮะ ว้าว นี่นะครับ อันนี้เป็นห้องพักเรานะครับสำหรับวันนี้ จริงๆแล้วเหมือนคอนโดมากกว่าเหมือนโรงแรมนะ ดูดิ ลักษณะห้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามาในห้องก็จะเจอโต๊ะทานอาหารนะครับซึ่งเป็นโต๊ะสำหรับสี่ที่เออนั่งทานอาหาร เข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซึ่งปกติแล้วอ่ะโรงแรมจะไม่ไม่เป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะฮะ โดยทั่วไปนะ โรงแรมทั่วไปจะไม่ได้มีเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะครับ จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับ มีแบบว่าเป็นตู้ตู้ลอยนะครับ นี่ นี่มีตู้ลอยแบบนี้เลย แล้วก็ อันนี้เป็น ไมโครเวฟนะครับ นี่จะมีไมโครเวฟให้นะครับ แล้วที่สำคัญคือ นี่มีเตาอบด้วยจ้านี่ มีเตาอบของซีเมนต์นะครับ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกเตาไฟฟ้าเนาะอันนี้เป็นเตาไฟฟ้าของ Bosch ยี่ห้อ Bosch นะฮะในลิ้นชักก็จะมีช้อน มีส้อม มีมีด มีโอ้สำหรับทำครัวครับเนี่ยเป็นเซตสำหรับทำครัว ถึงได้บอกว่าโรงแรมนี้ไม่ได้เหมือนโรงแรมอ่ะเหมือนคอนโดมากกว่านะฮะนี่ ดึงลิ้นชักที่สองมาก็จะเป็นถ้วยชามนะครับ เต็มเลยนะฮะ ลิ้นชักที่สามก็จะมีหม้อไห เป็นกระทะนะครับ มีเขียงมีผ้าเช็ด ผ้ารองอะไรพวกนี้สำหรับทำครัวโดยตรงเลย นะครับ แล้วก็อันนี้มีอะไรไหมไม่มี อ่าตู้ใต้ซิงค์อันนี้มีอะไรมีแต่ถังขยะนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นแบบว่าที่คว่ำจานคว่ำชามนะครับ พร้อมกับ อ่า ฟองน้ำล้างจาน น้ำยาล้างจาน นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ในส่วนของ เครื่องดื่มก็คือเป็นชากาแฟให้นะครับ พร้อมกับน้ำดื่มสองขวด นะฮะแล้วก็มีกาต้มน้ำให้นะครับ นี่กาต้มน้ำนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราผ่านไปนะครับ นี่มีเคาน์เตอร์แบบว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัว ชอบตรงนี้จังเลย <laughs> นะฮะเหมือนคอนโดมาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนของอ่าโซนห้องรับแขกนะครับ ซึ่ง มีโซฟานะครับ เป็นแบบโซฟาตัวใหญ่เลยนะฮะ สองตัวแล้วก็มีโต๊ะกลางให้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ทีวีนะครับนี่ สามารถนั่งชมทีวีได้นั่งดูทีวี แล้วสา สามารถมองออกไปก็จะเป็น อ่าตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะแอบให้แอบให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อน <laughs> ตรงนี้คือระเบียงห้องเรานะครับนี่ ระเบียงใหญ่มากนะฮะกว้างมาก แล้วมองทะลุออกไปก็จะเห็นสวนน้ำนะครับนี่ ซึ่งสวนน้ำอยู่ติดกับ ตึกเราเลยนะครับ เราสามารถลงไปเล่นได้นะครับ แต่ตอนนี้ฝนตก ก็หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะครับ เดี๋ยวไว้ให้มี แดดก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกัน นี่เพียงแค่เป็น ในส่วนของเข้ามานะครับ ก็จะเจอ โซนของห้องครัวนะครับ แล้วก็เป็นโซนของห้องรับแขกนะครับ ดูทีวีนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในส่วนของ ตรงนี้ อ่าโซนนี้น่าจะเป็นอ่าโอเค ตรงนี้เป็นโซนห้องนอนนะครับ นี่ อู้เหมือนคอนโดจริงๆเลยแหละ บอกให้ นี่ อันนี้เป็นประตูนะครับ เป็นประตูกระจกนะฮะ
นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ นี่ ในห้องนอนก็จะเป็นเตียงหกฟุตนะครับ นี่คือเตียงหกฟุตนะฮะ บนหัวเตียงเขาเรียก headboard นะครับ ก็จะเป็นกรุด้วยเป็น headboard แบบผ้าเนาะ เป็น headboard ผ้านะฮะ นี่อันนี้เป็น headboard ผ้านะครับ แล้วด้านบนก็จะติดเป็นรูปซึ่งเป็นภาพผ้าพื้นเมืองนะครับ ของภูเก็ตเขาเรียกผ้าอะไรสักอย่างผม อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ชื่อ <laughs> ฮะ อันนี้เป็นผ้าแบบว่าพื้นเมืองของที่นี่นะฮะ ก็จะเป็นลวดลายเหมือนแบบว่าพวกมาเลพวกฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยครับ นี่จากห้องนอนเรานะครับ สามารถมองมาเห็น นี่เลยสวนน้ำเลยครับ นี่เปิดมาสวนน้ำอยู่ข้างหลังตึกเราเลยนะฮะ นี่อยู่ข้างๆห้องเราเลยนะฮะ วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำนะครับโอเค เรามาดูรายละเอียดในห้องเราต่อนะครับ ในส่วนของห้องนอนเรานะครับ ก็จะมีทีวีอีกหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วตรงนี้เป็นชั้นวางนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ซึ่งตู้เสื้อผ้าเราก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ด้านหลังประตูนะฮะ ก็เป็นตู้เสื้อผ้า ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย ตู้ใบแรกไม่มีอะไรนะครับ ลิ้นชักไม่มี ไม่มีนะฮะ ไม่มี โอเค ตู้นี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ อ่ะ เรามาดูตู้ต่อไปนะครับ นี่เปิดตู้ออกมาก็จะเป็นตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่นะครับ ก็คือจะมีเสื้อคลุมให้สองชุดนะครับ พร้อมกับไม้แขวนเสื้อนะฮะ นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับ นี่จะมีตู้เซฟ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับส่งเสื้อผ้าซักนะครับ แล้วก็จะมีร่มให้สอง สองอันนะฮะ ร่มสองอัน แล้วก็ในลิ้นชักอันนี้มีอะไรไหมอ่า ในลิ้นชักก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับ นี่ โอเค ในส่วนของลิ้นชักต่อไปมีอะไรไหม ไม่มี มีอะไรไหม ไม่มี โอเค มีเท่านี้นะครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าใหญ่นะครับ ตู้ใหญ่ มีเท่านี้ มีอะไรอีกไหมอ่าบนหัวเตียงมีอะไรไหมเอ่ย ลิ้นชักไม่มี ไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่โคมไฟหัวเตียง แล้วก็เป็นรีโมททีวีนะครับ อืม แล้วก็เป็นโทรศัพท์สำหรับติดต่อที่เคาน์เตอร์นะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า ห้องน้ำกันนะครับ ตรงโซนของห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีโต๊ะที่สำหรับอันนี้คือที่วางกระเป๋านะครับเนี่ย อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตะกร้าเสื้อผ้าสำหรับใส่ผ้าใส่ใส่ผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์อ่ะเปิดไฟก่อนนะครับ อ่ะนี่นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับนะฮะก็จะมีเป็นชักโครกนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะฮะนี่ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ จะมีแก้วให้สองใบ แล้วก็มีในส่วนของสบู่ล้างมือนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีเป็นเซตอาบน้ำนะครับ ก็คืออ่าแปรงสีฟันที่โกนหนวดนะครับ มี cotton bud มีหมวกคลุมผม มีเข็มมีด้ายสำหรับเย็บเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีสำลีนะฮะสำลีแผ่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโฟมบาชเป็นตัวแบบว่าอาบน้ำนะฮะครีมอาบน้ำส่วนอันนี้เป็นอะไรเอ่ย มองไม่เห็นนะฮะโอเค ก็เอาเป็นเอาเป็นว่ามองไม่เห็น <laughs> ตัวหนังสือเล็กเกิน โอเค อ่ะข้างๆนะครับ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะฮะนี่ อ่างนี้สามารถเป็นจากุชี่ได้ด้วยนะครับ จากุชี่ จากุชี่ เปิดระบบเป็นจากุชี่ได้ เป็นระบบนวดตัวอยู่ในอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ สามารถมานอนแช่น้ำได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดศีรษะอะไรเงี้ยครับ ตรงมูลี่นี่นะครับ ก็จะสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ปรับมองทะลุไปที่ห้องนอนได้นะครับ แล้วก็สามารถมองมองทะลุออกไปที่ตรงกระจกด้านนอกได้ ก็จะเห็นวิวด้านนอกเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำตรงจุดอื่นนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนอาบน้ำนะครับ นี่จะกั้นด้วยประตูกระจกนะครับ นี่นี่นะฮะประตูกระจกโอเคนะครับ แล้วก็เป็นฝักบัวแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็จะมีเป็นครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูให้นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะฮะโอเค นี่นะครับ ตรงส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของระเบียง นี่เป็นระเบียงของเรานะฮะ นี่ ระเบียงค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็สามารถมองทะลุขึ้นไป มองเห็นสวนน้ำด้วยนะครับ นี่สวนน้ำของโรงแรมเรานะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ นี่ โอเค แต่วันนี้เสียดายเรามานี่ฝนตกนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนเราค่อยเล่นน้ำนี่นะฮะ ก็จะเป็นตึกต่างๆนะครับ ลักษณะของโรงแรมจะเหมือนคอนโดมากกว่าเนาะ จะเป็นแบบว่าตึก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 นะฮะ แบบนี้เราก็พามารีวิวห้องพักของเราที่หาดไม้ขาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศของโรงแรมตามจุดต่างๆก่อนกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราสามารถพาเล่นน้ำได้เราจะพาเล่นน้ำด้วยนะครับนี่นะครับ จากโรงแรมที่พักเรานะครับ เดินทะลุมาตรงชายหาดนะฮะ ก็จะมาถึงตรงจุดที่เป็นจุดที่ทุกคนมาถ่ายภาพเครื่องบินลงนะครับ ตรงสนามบินภูเก็ตตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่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 นะฮะ ซึ่งเราเคยทำคลิปที่อ่ามาถ่ายภาพกับเครื่องบินลงที่สนามบินภูเก็ตตรงหาดไม้ขาวนี่แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะ แต่พอดีอ่าคลิปนี้เรามาพักอยู่ที่โรงแรมที่อยู่ใกล้กับสนามบินสุดนะครับ ก็คือโรงแรมสเปซไม้ขาวนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่สามารถเดินมาถ่ายภาพกับเครื่องบินลงได้นะฮะ ตรงหาดไม้ขาวนี่ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีเครื่องลงแล้วนะครับ นู่นเห็นไหมไม่รู้นะ <laughs> นู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับ มาแล้วนะครับ นี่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 เครื่องมาแล้วว้าว เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ ว้าว
แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของเครื่องบินลงนะครับที่หาดไม้ขาวนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ที่พักเรามากๆเลยนะครับ ก็คือโรงแรม Splash Beach Resort นะครับที่หาดไม้ขาวนะฮะเพื่อนๆก็ลองมาพักกันได้นะครับ ก็สามารถมาเล่นน้ำในที่สวนน้ำได้ แล้วก็มาถ่ายภาพที่ตรงสนามบินภูเก็ตที่หาดไม้ขาวตรงนี้ได้ ซึ่งเดินทะลุโรงแรมมานิดเดียวแล้วก็มาถึงชายหาดนี้เลยนะฮะก็ถือว่า ใกล้มากแล้วก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของภูเก็ตที่เวลาเรามาที่ภูเก็ต ก็ต้องมาถ่ายภาพ แต่ตรงเนี้ยบอกก่อนนะครับว่าเครื่องลงเนี่ยเขาจะมีแค่ช่วงหน้าหนาวนะครับ อ่ามันจะมีตั้งแต่ช่วงเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาจนถึงอ่าประมาณเดือนเมษานะฮะต้นเดือนเมษาเขาก็จะเปลี่ยนทิศทางลงแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับเอาอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ